ครับสวัสดีครับจากกรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านพรมเรียงครับผมวันนี้เรานำเสนอเรื่องไข่เค็มไชยาซึ่งเป็นไข่เค็ม จี ไอ ของอำเภอไชยาครับวันนี้เราทำอยู่สองสูตรสูตรที่หนึ่งก็คือไข่เค็มปกติ ที่เขาทำทั่วไปแต่สูตรที่สองก็ไข่เค็มสมุนไพรเราเพิ่มเติมในมีขมิ้นขมิ้นกับใบเตยเพื่อให้เกิดกลิ่นหอมขึ้นมาครับก็ที่ผมบอกว่าไข่เค็มไชยามันเด่นว่าหนึ่งเป็นไข่เค็มที่ปรุงเฉพาะพื้นที่ไข่เค็ม จี ไอ และก็เป็นไข่เค็มที่เลี้ยงตามธรรมชาติครับผมนั่นคือจุดจุดขายของผมเรียงเพราะว่าเมื่อก่อนจะมีการเลี้ยงเป็ดกับหอยกับพุงนั่นคือเลี้ยงแบบธรรมชาติก็มีข้าวเปลือกครับผมก็ไข่เค็มไชยาหนึ่งไข่จะแดงก็รสชาติมันก็ มันจะมีมันอยู่ด้วย รสชาติรสแดงแล้วก็มัน ครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันบ่งบอกพื้นที่ ที่รสชาติรสชาติแล้วก็จะก็กินแล้วอร่อยครับไข่เค็มไชยามันเมื่อเราใส่ปุ๊บเนี่ยที่กลุ่มทำเนี่ยเราเป็นไข่เค็มที่ไม่ไม่เค็มจัด ก็ เมื่อใส่ในเขาเรียกขี้โคลนโคลนหรือว่าเอาหมักปุ๊บเนี่ยกับขี้เถ้าขี้เถ้าแกลบก็สิบวันเอาเอาไปทอดทอดไข่ดาวแต่ถ้ายี่สิบวันเนี่ยเอาไปต้มก็เป็นไข่เค็มไข่เค็มจะแดงมากแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยรสชาติของกลุ่มเราทำไม่เค็มจัด ไม่เค็มจัดครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ